สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ก็บ่ายสามโมงกว่าๆแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี ป้าอรก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะสวน สวนหน้าเถียงนานะคะ เถียงนาป้าอรนะคะเนาะ ตอนนี้ก็เดินรถนะคะเดินรถ ต้นไม้นะคะ เผอิญว่าน้ำก็หยุดไหลแล้ว เดี๋ยวไหลเดี๋ยวไม่ไหลนะคะคุณ เอฟ ซี ป้าอรก็ลองใส่ถังไว้นะคะ ก็ได้ลองใส่ถังไว้ทุกถังนะคะนี่ค่ะถังน้ำป้าอร หลังจากน้ำหยุดไหลแล้วป้าอรก็จะ เดินรถนะคะทีนี้ เอาคุถังนะคะ เดินรถ ตามสวนฝรั่งนะคะคุณ เอฟ ซี ดูสายยางป้าอรนะคะ จับสายยางรถแต่น้ำหยุดไหลแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี แต่ก็จะใช้ กระบอกนะคะหรือว่าคุถังนะคะ ตักแล้วก็เดิน รถนะคะ เนี่ยสายยางน้ำหยุดไหลแล้ว เวลาแดดออกมาก็จะไหลหน่อยๆนะคะคุณ เอฟ ซี เพราะว่าแดดอ่อนแล้วนะคะเนาะ บ่ายสามโมง กว่าแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าอรพาคุณ เอฟ ซี มาดูนะคะ ต้นมะขามเทศนะคะคุณ เอฟ ซี ต้นมะขามเทศ ที่อยู่หน้าเถียงนะคะ ป้าออนเดินดูคิดว่าเป็นลูกแล้วนะคะเป็นหมากแล้ว เพิ่งเห็นนะคะคุณ เอฟ ซี เพิ่งเห็น เมื่อตะกี้นี่ลุงเพชรมาก็ไม่เห็นนะคะไม่เห็น ป้าออนเดินดูก็เพิ่งเห็นนะคะลูกแรกนะคะ มะขามเทศลูกแรก ที่ป้าออนปลูกนะคะนี่นะคะ ฝักใหญ่มากเลย สงสัยสุกแล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เป็นตีๆแล้วนะคะเนาะ ลุงเพชรมาเมื่อตะกี้นี่ก็ไม่เห็นนะคะคุณ เอฟ ซี นี่ค่ะ ก็ได้แต่เอาน้ำฉีดนะคะเนาะมองไม่เห็นนะคะ ต้นแรกนะคะต้นแรก ที่เป็นลูกนะคะที่เป็นลูก เป็นลูกแล้วนะคะ ตอนก็ดีใจนะคะดีใจ ดีใจที่ มะขามเทศนะคะเป็นลูกแล้วนะคะนี่ค่ะ ลูกแรกในสวนนะคะลูกแรกในสวน ต้นอื่นๆก็ยังไม่เป็นนะคะ ต้นที่ในสวนป้าออนก็เป็นดอกแล้วแต่ยังไม่เห็นลูกนะคะ แต่เนี่ยติดลูกแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวมาดูนะคะมาดูมะม่วงนะคะ มะม่วงที่ปอนปลูกนะคะ ก็รู้สึกว่าจะเห็นลูกแล้วนะคะ ดูยอดชะอมนะคะ แตกยอดอีกแล้ว หลังจากวันที่ลุงเพชรนะคะกลับไปป้าออนก็ตัดให้จนเกลี้ยงแล้วนะคะ ก็เริ่มแตกยอดอีกแล้วนะคะคุณ เอฟ ซี ยอดชะอมยอดชะอม จะได้เก็บไปให้ย่าพานะคะขายอีกแล้วนะคะ แตกยอดแล้ว มีแต่ยอดใหญ่ๆนะคะคุณ เอฟ ซี เนี่ย ยอดชะอมแตกยอดอีกแล้วนะคะ นี่นะคะมะม่วงที่ป้าออนพูดถึงนะคะ นี่ค่ะ ลูกแรกนะคะลูกแรกในสวนป้าออน สงสัยจะเป็นแรดนะคะแรด ป้าออนดูลูกนะคะแล้วก็เดาๆเอานะคะเนาะนี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลย ป้าออนก็ให้ลุงเพชรนะคะ เอาอยู่นะคะ แต่ลุงเพชรไม่เอา ลุงเพชรบอกว่าเอาไว้นะคะ เอาไว้ นี่ค่ะ ตอนที่ลุงเพชรมาก็เห็นอยู่นะคะ เห็นอยู่ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ป้าออนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ป้าออนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ก็เป็นต้นนะคะ นี่ค่ะ เขาเรียกต้นต้นมะกรูดนะคะเนาะต้นมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ เขียวงามเลยนะคะคุณ เอฟ ซี นู่นก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นมะกรูดนะคะ ป้าออนก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ